แล้วไปรื้อ โหยไปรื้อบ่อนทางนู้นหรือเปล่าไป นะ ที่รีสอร์ทอ่ะ
ไม่รื้อครับนายครับ
นะนึกว่าไปรีบไปโน่นเพื่อจะไปรื้อของก่อน แล้วเนี่ยรถที่เขารับจำนำเนี่ยโปยหวยเนี่ย ถามจริงๆอะนะต่อหน้านายอำเภอเนี่ย เขาดูแลท่านเดือนเท่าไหร่อะถามตรงๆไม่ต้องให้เขาตอบเขาเป็นผู้ใต้บัญชา วาง ทะเบียนอะไรครับดาบ
อ๋ออันนี้มันอันนี้ครับท่าน ไอ ไอ ของป่าไม้อะครับท่านที่เราขออนุญาตไปแต่ละครั้งนะครับ
ทำไมมันเยอะจังอ่ะ
ก็มางานนะครับท่าน
ติดต่อรองสมพงษ์ให้มาที่นี่เลย
ครับผมครับนายครับกำลังมาครับผมครับ
ก็รู้เขาไม่รู้มาที่นี่ไงก็โทรเรียกเขามาที่นี่ดิ
ครับแจ้ง
ที่บ้านที่ขายไม้ไม่มีใบตัดยอดอะไรทั้งสิ้นเลย
นะครับ
บ้านที่ขายไม้บ้านแม่ ไม่มีใบว่าควบคุมไม้ว่าไม้อะไรเท่าไหร่
เขาไปดูรีสอร์ทมายัง
เข้าทางนู้นครับ
เบิร์ดมียกบอกให้ลูกน้องค้นแต่ละห้องแต่ละห้องทุกห้องเลย
บอกให้ไปที่สวนเลยครับ
อ๋อ
ให้มีให้เอาไอ้คนเฝ้าเดินตามด้วยคนที่ถือกุญแจมาเนี่ย นะ เขาเอาปืนมาจำนำกี่กระบอก
ปืนจำนำเนี่ย สองครับท่าน
เอาไหนเอาปืนที่จำนำมาดูเลย
มันเข้าไม่ได้ครับรอกุญแจครับ
เหรอ
ครับ
ที่ผู้การมาถึงกับชั่วโมงนะยังไม่มีเจ้าที่มาทำคดีเลย นะต้องมานั่งรอเจ้าของท้องที่ อยู่ครึ่งชั่วโมงเลยมันก็ไม่ถูกกับเรื่องมั้ง
ถอด หน้าถอดเลย กำลังขึ้นไป
ที่เขาไม่แจ้งผู้กำกับก่อนนะนายอำเภอก่อนเพราะเขารู้ว่า อะไรเป็นอะไรอยู่ข้างในเนี่ยนะ แต่ ขยะใต้พรมเนี่ย เพราะคนที่เขาร้องเรียนไปเขาบอกเลยอย่าแจ้งตำรวจก่อนถ้าท่านแจ้งตำรวจก่อนท่านก็จะไม่เจออะไร ท่านจะเจอแต่ความสวยงาม เราก็บอกแล้วถ้าใครทัดแต่ของร้อนอยู่เดิมก็ให้ถอยซะก่อนนะ ก็ให้โอกาสถอยกันละ เราไม่ถอยกันเอง เป็นเรื่องเก่าเราพยายามจะไม่เอามาคิดแล้วนะ แต่ถ้าบอกให้ถอยแล้วก็ยังไม่ถอยไม่ถอนตัวกันก็ ผมไม่รู้จะว่าไงนะผู้กำกับนะ ยิ่งผู้กำกับยืดเวลาไปงี้มันไม่ใช่ผลดีต่อผู้กำกับเลยนะ
ผมไม่มีเจตนาครับนายครับ
เฮ้ยมันมาจับในท้องที่เราแล้วเราก็ต้องเอาผู้กำกับนั้นนี่มาเห็น ไม่ว่าผู้ไอ้เนี่ย
บ้านราชการเนาะ
นี่จะเป็นใครก็แล้วแต่ไปเลือกปฏิบัติสิเพราะว่า มันมาอะไร เจอสภาพแห่งความเป็นจริงอย่างนี้แล้วอ่ะ ก็ต้องเข้าใจก็ต้องทำใจนะดาบนะ ไม่ได้มีใครให้ร้ายอะไรหรอก นะก็เราทำอย่างเงี้ยเราทำ วงการนี้เราก็ต้องรู้ว่าสักวันมันก็พลาดนะ ถ้าเขาบอกให้ถอนแล้วเราไม่ถอนเนี่ย เพราะไอ้รองสารวัตรคุณก็ต้องโทรไปบอกแจ้งกันหมดแล้ว นะแต่ทำไมถึงไม่มาทำหน้าที่ ในเมื่อมีคดีอ่ะเหมือนมีคดีอ่ะท่านนายอำเภอใช่ไหมแล้วที่ถ้ามาโอ้โหถ้ามันสุดกูตำบลสุดกูหมู่บ้านสุดกูผมไม่ว่าเลยนี่ตำบลรัชดาอย่างเงี้ยใช่ไหมตำบลเนี่ย
เมื่อกี้ ครับเมื่อกี้ผมไปที่โน่นครับที่รีสอร์ทตรงไหนครับผม
ก็ไม่รู้ที่ก็ตอนนี้ผมมานั่งตั้งเป็นชั่วโมงแล้วอ่ะในพูดกันข้อเท็จจริงอ่ะลูกน้องคุณก็ยังไม่โผล่มาสักคนเลยอ่ะแม้แต่คุณมานี่คุณก็ยังไม่เอาเจ้าหน้าที่ของคุณมาเลย
มี20ก็ไปอยู่ที่โน่นครับผมให้อยู่ที่โน่นชุดหนึ่งครับผมครับ
รถเนี่ยทั้งหมดไปขนไป เดี๋ยวค่อยไปพูดโทษกันที่โน่นเอา นะ ไม่ให้ความร่วมมือเนี่ย
ใส่ในนี้ก็ได้ใส่ในนี้มาในสองคัน มีรถขนไหมล่ะ
ป้าเอากุญแจรถที่เขาตึงอ่ะที่ดาบเขาบอกเนี่ยรถตึงเนี่ยไปหมด
เอากำลังทหารน่ะช่วยยก มีรถไหมล่ะ
ไปเดี๋ยวจะผู้ว่าเขาไปที่โน่นเขาเด็กๆเขาจะได้ไม่นี่อึดอัดกันนะ หากุญแจรถเขาไปนะ
อันนี้อยู่ห้องไหนหัวลูกซอง
สอง